สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยู่ในสวนข้างบ้านค่ะ สองต้นไม้ แดดร่มลมตก มาดูโชคเก้าชั้นค่ะ แดดร่มลมตกแต่อากาศก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ดูต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆ ซีเลนดิพิตี้ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ออดิบด่าง ออดิบด่าง พริงดากอน โชคเก้าชั้นต้นแม่พันธุ์ค่ะ ต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ ต้นนี้เพิ่งย้ายที่เขามาอยู่ตรงนี้ ช่วงที่ฝนตกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดนฝนกระแทกใบพรุน พอหลังฝนตกก็จะแห้งๆกรอบๆแบบนี้ค่ะ ใบรูพรุนเลยค่ะ รอยฝนกระแทก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาเป็นต้นแม่พันธุ์ แต่ก็ยังเสียดายความสวยเขาอยู่ นี่ค่ะ เขาจะเข้าสีชมพูแบบนี้นะคะ ต้นแม่พันธุ์ ความด่าง ด่างเสถียรด่างสวยค่ะต้นเนี้ย เขาให้ฝักมาหลายฝักแล้วค่ะต้นเนี้ย ติดฝักสาม มีอยู่สามฝัก เราเอาเมล็ดเขาไปเพาะก็มีค่ะ ก็จะออกฝักให้เรามาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ฝัก อันนี้ก็จะเป็นจันทร์ประกายดาว เป็นไม้ที่เราแยกหน่อออกมาไว้ค่ะ นี่ค่ะ จันดำด่างชมพูก็มีนะคะ ชมพูสวยมากเลยค่ะ ชมพูแป๊ดเลย เป็นด่างมิ้นนะคะ นี่ก็เป็นบุตรเหลืองค่ะ บุตรเหลืองต้นแม่พันธุ์ ด่างสวยใช้ได้ค่ะ ถ้าด่างจัดก็ใบก็จะช้ำน้ำ ด่างประมาณนี้ค่ะ กำลังดี มีอะไรมาแทะใบ รอยแทะใบ จะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะเนี่ย ไซส์คับกระถางแล้วค่ะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะเนี่ย ดำด่างชมพู มีอยู่หลายต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดำด่างชมพูที่เราเพาะ ชำเอาไว้ กำลังงอกค่ะ มีขึ้นมาอยู่แล้ว 2-3 ต้น กำลังงอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ ชิ้นตา ของบุษราคำใต้ค่ะ ต้นแม่เขาสวยมากค่ะเนี่ย ด่างสวยค่ะ เราชำชิ้นตาเขาไว้ เป็นบุตรใต้ ด่างสวย เป็น สีชมพู สีส้ม เป็นต้นแม่พันธุ์ที่สวยมากค่ะเนี่ยเราชำเอาไว้ เขากำลัง งอกออกมาแล้วค่ะ เห็นเขียวๆไหมคะ เป็นเดือยเขียวๆ เป็นเขี้ยวเขียวๆออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็มี อันนี้มีใบเล็กๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา คอยรอดูนะคะเนี่ยเป็นบุตรที่สวยมากเชื้อดีค่ะ เป็นบุตรใต้ เป็นบุตรที่ด่างสวยด่าง เสถียร ให้สีสวยมากค่ะเนี่ยบุตร ที่เราทำชิ้นตาไว้ ออเลียค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสวน ยามเย็น พาเพื่อนๆมาเดินเล่นชมสวนไปด้วยกันจ้า นี่ก็จะเป็น อะไรนะกวักพระพรหมด่างมิ้น ด่างมิ้น มีด่างมิ้นแล้วก็มี หลุดเขียว นี่ก็จะเป็น บอนกระดาษด่าง แต่เป็นด่างน้อยด่างน้อย แต่ให้ลูกด่างแบบนี้เลยค่ะลูกด่างสวยค่ะ ต้นแม่ด่างน้อยแต่ลูกด่างสวยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขานะคะ จากต้นหนึ่งที่เราซื้อมานี่ก็ต้นลูกเขาค่ะด่างสวย ต้นแม่ด่างด่างด่าง ประปรายด่างนิดๆค่ะแต่ให้ลูกสวยกว่าแม่อีกค่ะ นี่ค่ะความด่าง เข้ามิ้นก็มีค่ะเนี่ยใบเนี่ยเข้าด่างมิ้น จะประมาณนี้ค่ะ เดินเล่นชมสวน เลี้ยงต้นไม้ก็มีความสุขค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เวลาเหนื่อยเหนื่อย อากาศร้อนๆก็มาเดินชมต้นไม้ก็ทำให้เย็นกายสบายใจดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเศรษฐีเงินหนา เป็นไม้สะสมของเราค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้โตช้ามาก โดนน้ำใบเสีย มีรอยหอยแทะด้วย เป็นเจ้าสัวด่างมิ้น โตช้ามากค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นโชคเก้าชั้น ที่เราเพาะไว้ ช่วงที่ฝนตกชุกๆอะค่ะ ใบเสีย ใบเน่ากำลังงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ก็ต้นแม่พันธุ์ ต้นแม่พันธุ์ โชคเก้าชั้นแม่พันธุ์ เราแบ่งปันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจ ก็ทักมาดู มาคุยกันได้ค่ะ เราแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าวัวใบ อะไรนะ ลืมชื่อ บิ๊กอะไรนะ บิ๊กบิว ใช่ไหม ลืมชื่อแล้วทีเนี้ย บิ๊กบิวใบเบลิ่มเบทิมเนี่ย ไซส์แม่แล้วค่ะเนี่ย ใบเบลิ่มเบทิม เป็นกวักที่เราชำไว้ กวักต้นนี้แปลกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหม กิ่งนี้ค่ะ ให้มา2กิ่งค่ะ เป็นแฝด แฝดค่ะ นี่ค่ะ มี2กิ่งค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหม แปลก งวดที่แล้วก็ใกล้เคียงอยู่นะคะ งวดที่แล้ว ถ้าคนชอบเสี่ยงทายด้วยการเนี่ยกวักออกดอกเขาจะให้โชคค่ะเพื่อนๆ เป็นความเชื่อ งวดที่แล้วก็เรานับได้20ใบ ก็ใกล้เคียงอยู่นะคะ นี่ก็เป็นออเลีย ออเลีย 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 ต้นแม่พันธุ์ เราจะได้ยกยอดและยาว นี่ก็จะเป็น อะไรนะ ด่างมิ้น ลืมชื่อได้ไงเนี่ย ด่างมิ้น อะไรวะ ชื่ออยู่ติดอยู่ที่ปากเนี่ย ลืมได้ไงวะ นี่ก็เป็นก้านส้มต้นแม่พันธุ์ของเรา ดูกินใบไหนไม่กิน มากินใบที่สวยด้วย มีแหว่งไปนิดนึง นี่ค่ะ แมลงมันก็ช่างเลือกกินใบที่สวยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน กินใบไหนไม่กิน กินใบที่สวย ดู นี่ก็ไซส์ ต้องตัดแบ่งแล้วเนี่ย ไซส์ใหญ่ พอโตกว่านี้ก็ ตัดแยก เพาะชำยากค่ะ ก้านส้ม เนี่ย อันนี้ใบล่าสุด นี่ก็ด่างสวยใช้ได้ ใบนี้ก็ด่างสวยใช้ได้ค่ะ อันนี้อะไรทำไมลืม อะไรนะ ลืมได้ไงวะ ลืมไปได้ ด่างมิ้น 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 นี่ก็เป็นพิงปรินเซส ด่างสวย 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 เลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะเพื่อนๆ พอ นี่ก็ ควรจะตัดชำได้แล้ว ต้น อันนี้สวยมาก ด่างสวยมากค่ะ ด่างสวย กระถางเล็กก็มีนะคะ เพื่อนๆ สนใจทักมาได้นะคะ เอฟจริงส่งจริงนะคะ นี่ก็ไซยักษ์ใบเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องทำเสาให้เขาเลื้อยแล้วค่ะ พอขึ้นเสาเลื้อยยิ่งสวยค่ะ อ๋อ ระงด ระงด นึกชื่อออกแล้ว ระงด ระงดด่างมิ้น ระงดด่างขาวค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ไซส์นี้ อันนี้ก็เป็นบุตรเหลือง ต้นนี้ให้ลูกมาหลายหน่อแล้วนะคะ เราแยกไป3หน่อแล้ว นี่ขึ้นมาอีก3หน่อค่ะ ด่างสวยค่ะ ลูกเขาอะ ให้หน่อด่างสวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด่างเหลือง เป็นแม่พันธุ์ที่เขาหลุดเขียวค่ะ แต่ให้หน่อด่างสวยแบบนี้เลยค่ะ ด่างหมดทุกหน่อค่ะ ลูกเขาอะเราแยกไปแล้ว3เนี่ยขึ้นมาอีก3เนี่ยก็ด่างหมดทุกหน่อ ด่างสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่ต้นแม่เขาหลุดเขียวค่ะ นี่ค่ะ เป็นบุตรเหลืองค่ะ ต้นแม่หลุดเขียว ไซส์แม่พันธุ์ นี่ก็เป็น จันประกายดาวค่ะ จันประกายดาว เลี้ยงไว้ชื่นชมค่ะเพื่อนๆ มีจำนวนก็แบ่งขายค่ะ ทักมาได้ค่ะ เราไม่ต้องซีเรียส ว่าขายได้ขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงต้นไม้เราเลี้ยงแบบมีความสุขค่ะ นี่ก็โชคเก้าชั้น นี่ใบใหม่ ใบใหม่จะเห็นลายชัดค่ะ เขาเป็นโชคดำเข้ม ดำเข้มแล้วสีเขาจะ มองไม่ค่อยชัดค่ะ แต่เขาเป็นดำด่างด่างเชื้อแดงค่ะ ใบใหม่ ใบใหม่จะแบบนี้เลยค่ะ สวยค่ะ โชคต้นนี้ แล้วก็นี่ค่ะ พาเพื่อนๆเดินเล่นในสวนค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ทับทิมค่ะ ทับทิม นี่ค่ะ ทับทิม ยกยอดดีไหมเนี่ย ยกยอดแบ่งขายให้เพื่อนๆดีไหมเนี่ย เป็นทับทิมค่ะ ด่างสวยค่ะ อันนี้ใบล่าสุดยังไม่กัดสี ใบล่าสุด เป็นทับทิมนะคะต้นเนี้ย อันนี้ก็เป็นลูกทับทิมค่ะ เป็นลูกทับทิม อันนี้มีเชื้อแดง เชื้อแดงมากๆเลยค่ะต้นเนี้ย อันนี้ก็ลูกผสมทับทิม สนใจทักมาได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ทรงใบกลม ใบกลม เป็นทรงคอมแพค โชคต้นเนี้ย เอาสีเข้านะ ฟอร์มได้นะคะ เขาเข้าสีชมพู ชมพู ชมพูนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆ แต่เอาสี เข้มๆมาบิด เขาเป็นฟอร์มสวยค่ะต้นเนี้ย ทรงใบกลม ทรงคอมแพค เนี่ย ทรงเขาได้ ฟอร์มเขาได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่พันธุ์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ด่าง เขียวขาวเหลือง อันนี้ทรงสวย ต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ยเราชอบทรงเหมือนน้ำพุเลยค่ะ ฟอร์มสวยค่ะต้นเนี้ย ฟอร์มสวยมาก โชคต้นเนี้ย เป็นเขียวขาวเหลืองค่ะ บิดกับสีเข้มๆ ดำแดงหรือดำชมพูนี่ค่ะ เขาจะเข้าสีได้ง่ายค่ะ ต้นพันธุ์เขียวขาวเหลือง แล้วก็ต้นนี้ อีกต้นเนี้ย ต้นนี้ก็ฟอร์มสวย ใบขอบหยักผิว ทรงใบเขาจะห่อห่อ ทรงสวย เอาบิด เอาสีเข้มๆมาบิด เราผสม เราเอาเชื้อ ดำแดงดำชมพูเข้าเนี่ย ด่างนะคะ เขาให้ดูตรงนี้ค่ะ ถ้าด่าง เนี่ยเข้าสีชมพูเข้าสีออกแดงๆ นี่ก็เป็น คิมบูเล่ค่ะ คิมบูเล่ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คิมบูเล่ ละงด ตอนแรกๆเขาจะด่างไม่เยอะนะคะ พอเขาเริ่มโตเริ่มโตนะคะ เขาก็จะกัดด่างมาเรื่อยๆค่ะ ด่างสวยเลยค่ะ ละงด เป็นละงดด่างมิ้นท์ค่ะ พาเพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ บายบายนะคะ เพื่อนๆ